ความขยันหมั่นเพียร เป็นองค์ประกอบที่สำคัญ ที่จะทำให้เกิดความสำเร็จขึ้น ผู้ที่มีความเพียร หมั่นประกอบบุญกุศลอยู่เป็นนิจ ย่อมได้รับความสุขและความสำเร็จ บุญกุศลที่ทำไว้ จะเป็นเสบียงติดตามตัวไป ข้ามภพข้ามชาติ และสามารถนำพาเราให้ข้ามสังสารวัฏ อันยาวไกลได้ ความเพียรในการทำความดี จะทำให้เป็นที่สรรเสริญยกย่อง ของมนุษย์และเทวาทั้งหลาย โดยเฉพาะการประกอบความเพียร เพื่อทำใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่ง โดยมีมรรคผลนิพพานเป็นแก่นสารนั้น เป็นสิ่งที่ผู้รู้ทั้งหลาย ต่างก็สรรเสริญ เพราะเป็นกรณียกิจอันสูงสุด ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นงานที่แท้จริง ที่จะนำไปสู่ความบริสุทธิ์ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งปวง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในมัทุรัฐวิลาสินีความว่า เพราะเหตุที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสแต่คำจริง ทรงประกาศธรรมที่แท้จริง และพระดำรัสของพระองค์ก็เป็นคำจริง ฉะนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงชื่อว่าตถาคต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตกล่าวอย่างใดก็ทำอย่างนั้น ตถาคตทำอย่างใด ก็กล่าวอย่างนั้น เพราะฉะนั้น จึงเรียกว่าตถาคต คำว่าตถาคต นอกจากจะเป็นการเฉลิมพระนามของพระสัมมา สัมพุทธเจ้าแล้ว ผู้รู้ ได้ความหมายเอาไว้มากมาย เช่นทางเสด็จไปอย่างนั้น คือไปพระนิพพาน ทรงรู้เห็นธรรมไปตามความเป็นจริง ทรงบรรลุถึงลักษณะทั่วไป อันแท้จริง ของธรรมทั้งปวง โดยไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อน ที่ชื่อว่าตถาคต เพราะเสด็จมาแล้วอย่างนั้น คือเสด็จมาเพื่อบรรลุอภิสัมมาสัมโพธิญาณโดยตรง ทรงถึงลักษณะที่แท้จริง คือทรงบรรลุสัพพัญญุตญาณอันประเสริฐ ทรงตรัสรู้ธรรมที่เป็นของแท้ เป็นเรื่องจริง คือทรงบรรลุอริยสัจสี่ ซึ่งเป็นความจริงอันประเสริฐ ที่ไม่มีใครโต้แย้งได้ ส่วนการคิดค้นทฤษฎี หรือหลักปรัชญาต่างๆในทางโลก ยังมีคนค้าน หรือมีการคิดทฤษฎีใหม่มาหักล้าง อยู่เรื่อยๆ นอกจากนี้คำว่าตถาคต ท่านยังหมายถึงตรัสแต่คำจริง ไม่โกหก และทรงทำจริง ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่การพูดจริงทำจริง ในครั้งที่เป็นปุถุชน ยอมตายเพื่อรักษาคำสัญญานั้น นับว่าเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ซึ่งวันนี้เราจะมาติดตามเรื่องของพระเจ้าสุตตโสมโพธิสัตว์ รักความสัตย์ยิ่งชีวิตกันนะจ๊ะ ครั้งก่อน หลวงพ่อได้เล่าถึงตอนที่ พระเจ้าสุตตโสม ได้ขอโจรบริษัท กลับมาฟังธรรมจากพราหมณ์สมปรารถนาแล้ว ก็ได้บูชาสตตารหาคาถา เป็นเงินหนึ่งพันกหาปณะ ซึ่งถือว่า เป็นการบูชาธรรมที่มากที่สุด จึงทำให้เกิดเสียงอนุโมทนาสาธุการ ดังไปทั่วเมืองว่า คาถาชื่อสตตารหา พระเจ้าสุตโสม ทรงเปลี่ยนเป็นสหัสสารหา ทรงบูชาแล้ว สาธุ พระราชบิดาได้ทรงสดับเสียงนั้น ก็ตรัสถามต้นทางมาของเสียง ครั้นทราบเรื่องเข้าก็ทรงกริ้ว เพราะเสียดายทรัพย์ เมื่อพระราชโอรสเสด็จไปเข้าเฝ้า แทนที่จะตรัสถามถึงการเอาตัวรอดกลับมาได้ กลับท้วงติ่งว่า สุตโสม คาถานั้นมีคุณค่าเพียงแปดสิบ หรือเก้าสิบกหาปณะเท่านั้น ถ้าหากให้ราคาถึงหนึ่งร้อยกหาปณะ พ่อก็ยังรู้สึกว่าแพงไป ฉะนั้น คาถาที่มีคุณค่ามาก ถึงหนึ่งพันกหาปณะนั้น จะมีที่ไหนกัน ทำไมลูกถึงตีราคาสูงเหลือเกิน พระบริษัทกราบทูลให้ทราบว่า เสด็จพ่อ ลูกไม่ปรารถนาความเจริญทางทรัพย์ แต่เพราะชื่นชอบความเจริญทางปัญญา สัตบุรุษทั้งหลายจึงคบกับลูก โลกไม่อิ่มด้วยสุภาษิต ดุจมหาสมุทรไม่อิ่มด้วยน้ำ ไฟที่ไม่หญ้าและไม้ ย่อมไม่อิ่มด้วยเชื้อฉันใด แม้บัณฑิตทั้งหลาย ได้สดับถ้อยคำของลูกแล้ว ก็ย่อมไม่อิ่มด้วยสุภาษิตเหมือนกัน ฉะนั้น เมื่อใด ต้องเรียนคาถาที่มีประโยชน์จากทาส เมื่อนั้นลูกจะเรียนด้วยความเคารพ เพราะความอิ่มในธรรมของลูกไม่มีเลยพระเจ้าค่ะ นี่ก็เป็นความเคารพนบนอบ ในธรรมที่ติดตัวมาข้ามภพข้ามชาติ ของพระบรมโพธิสัตว์ของเรา เป็นคุณธรรมที่ลูกๆควรศึกษาเอาไว้ ว่าเราไม่ควรอิ่มในการแสวงหาความรู้ โดยเฉพาะความรู้ที่เป็นไปเพื่อทำตนให้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลส แม้จะเรียนจากผู้ที่ต่ำกว่า ก็ตั้งให้ความเคารพ ในฐานะผู้แสดงธรรม ไม่ควรลบหลู่ดูหมิ่น เพราะว่า สิกกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ในธรรมเป็นผู้เจริญนะจ๊ะ พระโพธิสัตว์ทูลตอบไปว่า ข้าแต่เสด็จพ่อ พระองค์อย่าบริภาษข้าพระองค์เลย เพราะนี่เป็นเพียงการเสียทรัพย์เท่านั้น ส่วนข้าพระองค์ได้คำสัญญากับโพธิสัตว์ไว้ว่า ไม่ได้ฟังธรรมแล้วจะกลับไปหาอีก ฉะนั้น ขอพระองค์จงทรงรับราชสมบัตินี้คืนไปเถิด และแว่นแคว้นของพระองค์ก็อุดมสมบูรณ์ มีราชสมบัติมากมาย พระองค์จะมัวบริภาคข้าพระองค์เพราะ ทรัพย์เพียงนิดหน่อยทำไม วันนี้ข้าพระองค์ขอทูลลาไปหาโพธิสัตว์ก่อนพระเจ้าค่ะ พอทราบว่า พระโอรสจะกลับไปมอบชีวิต ให้กับจอมโจรโปริสาท พระฤทัยของพระบิดาก็รุ่มร้อนขึ้นมาทันที เพราะเพียงแค่สมบัตินอกกาย ที่สามารถหากลับคืนมาได้ ยังเสียดายถึงเพียงนี้ เมื่อเทียบกับการที่จะต้องสูญเสียพระโอรส ผู้เป็นที่รักดังดวงตาแก้วใจ จึงเป็นธรรมดาที่จะต้องตกพระทัย จนแทบตั้งสติไม่อยู่ และแม้พระบิดาจะทราบดีว่า พระเจ้าสุตโสม มีวาจาตรงกับใจ สิ่งใดที่ตรัสไปแล้วจะไม่คืนคำ คือจะทำในสิ่งที่พูดเสมอ แต่พระบิดาก็ยังอดสงสารพระโอรสไม่ได้ จึงตรัสห้ามว่า พ่อสุตโสมทำไมถึงพูดอย่างนี้ ลูกจะไปหาความตายทำไม จงพักผ่อนตามสบายเถิดลูก พ่อจะจับโจรนั่นเอง ทัพช้างทัพม้าทัพรถ ทัพเดินเท้า ล้วนแต่ได้รับการฝึกฝนจนเชี่ยวชาญพร้อมรบเสมอ ฉะนั้นน่ะ พ่อน่ะจะยกทัพจับศัตรูของลูกมา แล้วจะประหารเสียด้วยมือพ่อเอง ถึงกระนั้น พระโอรสก็ยังทรงยืนกราน ที่จะทำตามสัญญาที่ได้ให้ไว้กับบริษัท ครั้นพระสนมกำนันจำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน นาง พร้อมทั้งข้าราชบริพารอีกจำนวนมาก ทราบข่าวนั้น ก็ปริเวทนา ร้องห่มร้องไห้ ช่วยกันทูลอ้อนวอนว่า ข้าแต่มหาราช ผู้เป็นจอมราชา ขอพระองค์อย่าเสด็จไปเลย ขอพระองค์ทรงเป็นที่พึ่งของปวงข้าพระบาทด้วยเถิด จะทอดทิ้งพวกข้าพระองค์ ให้เป็นคนอนาถาได้อย่างไร ส่วนชาวเมืองที่กำลังดีดสีตีเป่า เพราะความปีติยินดี ในการเสด็จกลับมาโดยสวัสดิภาพของพระโพธิสัตว์ เมื่อทราบข่าวอีกครั้ง ว่าครั้งนี้ พระเจ้าสุตโสม จะต้องเสด็จไปอย่างไม่มีวันกลับอย่างแน่นอน เพราะจะเสด็จไปให้บริษัท ฆ่าทำพลีกรรม ก็ตกตะลึงไปตามๆกัน บางคนไม่ยอมเชื่อ นึกว่าเป็นเพียงข่าวลือ ความโกลาหลยังเกิดขึ้นทั่วทั้งเมือง และโจทย์ขานออกไปนอกเมือง ชาวบ้านที่กำลังทำการงานอยู่ก็หยุดงาน คอยจับกลุ่มคุยกันถึงแต่เรื่องพระราชา ผู้เป็นที่รักของตนด้วยความเป็นห่วง ส่วนพระโพธิสัตว์ ผู้จะต้องเสด็จไปเผชิญกับความตาย กลับไม่ทรงหวั่นไหวอะไรเลย ได้ปลอบโยนพระราชบิดา พระราชมารดาว่า โพธิสัตว์ จะทำกิจที่ทำได้แสนยาก เมื่อจับข้าพระองค์ได้แล้วกลับปล่อยมา ข้าพระองค์ยังนึกถึงบุญคุณของเขาอยู่ ข้าพระองค์จะประทุษร้ายเขาได้อย่างไร ขอพระราชมารดาบิดาอย่าได้วิตกเลย ข้าพระองค์มีกัลยาณธรรม ที่กระทำไว้ดีแล้ว การในความเป็นใหญ่ในกามาวจรภูมิทั้งหกของข้าพระองค์ ไม่ใช่สิ่งที่จะได้โดยยากอีกต่อไป ขอย้ายใครมาทำลายความสัตย์ และปฏิญญาที่ได้ให้ไว้กับโจรบริษัทเลยพระเจ้าค่ะ เห็นไหมจ๊ะ ว่าพระโพธิสัตว์ตรัสแล้วไม่คืนคำ พูดอย่างไรก็ทำอย่างนั้น พูดจริงทำจริง จึงได้รับฉายานามว่าตถาคต ซึ่งคนทั่วไปมักมองเห็นแต่ประโยชน์ ในช่วงสั้นๆจึงทอดทิ้งความสัตย์จริง เพื่อชีวิตให้รอดบ้าง เพื่อผลประโยชน์ของตนเอง หรือพวกพ้องบ้าง อันที่จริงความสัตย์เท่านั้น ที่จะทำให้รอดชีวิต หรืออย่างน้อยแม้ไม่รอดในชาตินี้ ชีวิตในสังสารวัฏก็จะสดใสยิ่งขึ้น จะทำให้เป็นผู้มีความองอาจ เชื่อมั่นในตัวเอง ผังความเป็นคนไม่คดในข้องอในกระดูก จะบังเกิดขึ้น เมื่อมีวาจาตรงกับใจ ครั้นมองย้อนกลับไป จะทำให้มีความปลื้มปิติ เกิดพลังใจที่จะสร้างความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่างไรก็ตาม แม้ว่าพระโพธิสัตว์ ประสงค์จะรักษาความสัตย์ยิ่งชีวิต แต่จะได้รับอนุญาตจากชาวพระนคร ให้ไปตามสัญญาหรือไม่นั้น ก็ให้มาติดตามรับฟังกันต่อ ในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ